อ่าวันนี้ครับพบกับรายการไม่ทราบทีวีนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมรัดหนึ่งเอทีครับผม อยู่กับคุณ คุณอะไรครับ
เอ่อคุณเจมส์ครับ
เนี่ยนี่ครับผม วันนี้เราจะไปเจอกันที่ไหนครับ
เอ่อตรงไหนก็ได้ครับเล่นไม่เป็น
อืม ตอนนี้คุณอยู่แถวไหนครับ
เอ่ออยู่แถวๆมองไหนบุครับ
อืม แล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนตอนคุณยังไม่สร้างเลยครับ
สร้างครับพี่น้อง
อ๋อ ผม
แต่ไม่ใช่ที่นอนเด็กนะครับ
เอออยู่ไหนวะ ทำไมผมไม่เห็นคุณเจมส์นะครับตอนนี้ผมอยู่สมอครับผม อยู่แถวสมอครับ
อยู่กับมอนไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยว
มันยังวาร์ปไม่ได้นะครับคุณ
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวผม
โดนยิงครับโดนยิงตายแน่นอนครับไม่อยู่แน่นอน อย่ายิงกูเลยดอก
โอ้ผมยิงหมีครับตอนนี้ได้กันพาวมา แล้วก็ลูกกระสุนปืนครับ
อย่ายิงกูเลย เอาอีดอกตาย
คุณ ลี
ครับผม
เจอกันนะครับ เฮ้ย
ใกล้ฉัน
ดูดิ หันมาดิดิ What แถวไหนวะ เฮ้ยฆ่าตัวตายดิ กด เอฟ หนึ่ง ครับ
เอฟหนึ่งครับ
ครับผม แล้วก็เขียนนี่ครับ เขียนตามผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม
เฮดครับเฮดอี
นี่ครับ เขียนงี้ครับ
S U I C I D และก็กดอะไรนะครับ
แล้วก็กด Enter ครับ แล้วคุณก็ตายครับ
โอเคครับ
หาที่เกิด
ยังไงต่อครับ
ก็หาที่เกิดใหม่ครับ
แอปแคมป์
อ่า ลองแอดแคมป์ดูครับ คุณวางที่นอนไว้ไหนครับ
เออเก็บที่นอน
อ้าว
ชิด โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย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  เดี๋ยวผมวิ่งไปหาครับ หา หาที่หลบกันครับ ผมรู้ หาที่หลบกันครับ ตรงนี้มันติดรังสีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้วิ่งมาทางนี้ครับ แล้วมันจะเจอกันครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรดีครับ
เอาปืนเอาเอาปืนมายืมดีครับ
โอเคครับโอเค
เอาปืน
หาของช่วยกันนะครับผม
ได้ครับ
ของผมไม่เยอะ
ถือปืนสั้นและปืนยาว
เดี๋ยวผมเอาปืนรัวให้นะครับ
ได้ครับได้
โอเคครับผม
ตอนนี้นะครับผมอยู่นะ นะครับ
วิ่งไปตามถนนทางผมให้ไปนะครับ เฮ้ย มีคน
โอ้ยเหี้ยตกใจ
บอกมันอย่าเพิ่งยิง โอ้ย
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงดอกอย่ายิงครับอย่ายิง
โอ้ย มันยิงผมเหมือนกัน อีดอกนี่แน่
อย่า
โอ้ยอย่ายิงค่อย
เหี้ยตำหนาม
โอ้ยปืนพัง
โอ้ย
โอ้ยโลกนี้มันอยู่ยากครับ
ตายง่าย
ตายครับโอ้โหสุดยอด ไงล่ะ จะหมัดจะมวยอะไรก็มา
จะหมัดจะมวยน้ำมัน
เอาเอาปืน
อย่ายิงผมนะครับอย่ายิงผมนะ
เฮ้ยผม ฆ่าตัวตายครับ โอ้มันไว้เจอกัน ง่ายๆครับ แต่ตอนนี้ผมเหมือนจะตายครับเดี๋ยวผมครับมันดู โอเค ครับอ้าวไม่มีหนังตายแล้ว
ใครยิงเจ้า
นี่ผมก็ตายแล้วครับ ถ้าจะตาย กลับบ้านก่อนนะครับ
เออไม่รู้ว่า
เดี๋ยวผมจะกลับไปซ่อมบ้านนะครับไม่รู้ว่าโดนปล้นหรือยัง โอเคครับผม นี่
ตอนนี้นะครับผมก็
บ้านครับหลังไม่ใหญ่ครับ พ่อไม่รวยครับค่อยๆติดแอร์ <laughs> นั่นไงครับโดนปล้นครับ ไอ้สอง พี่เดินสะดวกเถอะ ไม่เป็นไรครับ
ถ้าจะปืน
ผมจะทำเหมือนบ้านโดนปล้นแล้วผมจะไม่ซ่อมครับ เพราะมันจะไม่ได้มาอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับผม คุณอยู่แถวไหนครับ
ไม่รู้ครับ หน้าที่ ไม่รู้ เอาลูกซองไม่ขอแล้วครับ
คุณ เอาโต๊ะตัวนั้นมาเล่นดิครับมันค่อยสูงครับ
โอ้ตัวไหนครับ
นู่นครับ เลื่อนมาก็ได้ครับ อ่า เอาลงเลยครับ ไว้ข้างล่างครับ ได้ นี่ บ้านหลายหลัง อยากปล้นยังแต่ซีโฟไม่พอ ตรงนี้ครับมาตรงนี้ก็ได้ครับไว้มองกันเห็น เลื่อนมาครับเลื่อนหันมาทางนี้ มันค่อยมองกันเห็น โอเคครับถ้ามีเสียงอะไรผมขออภัยด้วยนะครับ ไว้ข้างล่างครับ อู้ไม่ช็อตป่ะครับ ไม่นะ ทำไมไม่เอาลงครับ อู้ ใจเย็น ใจเย็นครับคุณ
โอ้ชิ เดี๋ยวหาเก้าอี้แป๊บนึงครับ
ครับผม เดี๋ยวผมวิ่งไปดูบ้าน บ้านผมอยู่บ้านหลังนึงนะครับ อาจจะเล่นกากไปหน่อย แต่ผมก็เล้าใจได้นะฮะ เกี่ยวกันปะเนี่ย
เออคือ ถ้าถ้าถ้าแบบนั้นนะผมคงเล่นไม่เป็นเลยแหละครับ
โอเค เฮ้ยคุณอยู่แถวไหนวะ
ลงลงไป
โอ้
ลงไปฟัง
ตายดีครับ
อุ้ยชิต รู้สึกว่า
เฮ้ย คุณเกิดสมอครับ เดี๋ยวผมลองวาร์ปไปดูครับ
อีก อีก
โอ้ เหมือนกันครับ สี่ทุ่ม โอ้โห ตายเถอะ
ผมสี่ทุ่มหนึ่งเอ้ยสี่ทุ่มหนึ่งนาทีครับ
ไม่ตายเถอะซาร่า
ยามาฮ่า
เฮ้ย เหนื่อยใจ
ตอนนี้เราจะเอาสักกี่ทุ่มครับ ผมว่า stream เลยไหม
ใจเย็นครับ คงไม่มีคนดูแล้วครับ
อุ้ยสักเชฟ ล่ามเนี้ย
แถวนี้ไม่ เดี๋ยวผมลองไปเจอคุณ
อุ้ม
โอ้ ขอให้เจอกันเถอะ โอ้ เดี๋ยวผมวิ่งไปก็ได้ ผมอยู่โดมครับ อุ๊ย ตาย ตาย ครับ วิ่งหนี เออ โดนหมีฆ่าของตกนะครับ
ตายห่า ตรงนี้ได้บอก
อู้ airdrop ครับ
ไม่ ครับ
ปาคาโก้เนี่ย
ตายห่าครับ
เอ้ย
ไม่ได้เกิดเป็นผู้เป็นคนอีกแน่
ฆ่าตัวตายก่อนเลยครับ ขึ้นบล็อกครับ มันจะวิ่งตามมาไม่ได้ครับ
ตรงนี้ได้ไหมครับตรงบันไดได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
อุ้ยเชิด เอฟ หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
พิมพ์ยังไงครับลืมละ
อ่า ทำไมคุณไม่กลับไปครับ
S U
S U I C I D E ครับ
ฮะ
S U I C I D E ครับ
I C I D E ปึ๊บ โอเค
นะครับ คุณก๊อปไว้ด้วยนะครับ ถ้าได้
โอเคเดี๋ยวอ่านเป็นสองไฟล์นะครับ
นี่
เกิดที่ไหนนี่ครับ
แล้วแต่คุณจะชอบ
อ๋อ
มันจะสุ่มเกิดเองครับ
เอาแล้วนะ อืม
โอ้โห
อุ้ยต้น นี้มันเกิดที่ไหนนะ
คุณเกิดที่ไหนวะ ฟาร์มใหญ่ปะ
มัน
ฟาร์มใหญ่ครับ คุณฆ่าตัวตายแล้วครับ
ฆ่าตัวตายครับ
ครับผม สี่ทุ่มมันปิด พี วี พี ไปวะ ปิดดีเนาะ เล่น เล่นเซิร์ฟไหนดี
เล่นเซิร์ฟไหนครับ
ไม่ทราบนะครับ ผมอยู่ผมมาสมอลแล้วครับ
มอ ได้ครับ
ทำไมคุณไม่ปรับจอเล็กเล่นนะครับ มันค่อยลื่น
ต่อไปครับ
จอเล็กครับ เอาพับหน้าจอลงครับ
โอ้ ผู้ฉลาด
นั่นแหละครับ
โอเค
เฮ้ย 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 แถวไหนวะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เพิ่งวิ่งผ่านมาเมื่อกี้
มีสองครับ
เออ คุณวิ่งไปหลังบ้านใหญ่ๆครับ คุณอย่าเพิ่งซ่านะครับ
ผมซ่าครับ ไม่ได้ชื่อว่าดีคอสครับ
อืมโหดร้าย
มันกำลังหัวโล้นชนครับ
ไอ้ตัวเอ็นทำไมมันยิงคนโหดจังวะ
บริษัทหมา
วิ่งดีครับ วิ่งดิรออะไรล่ะท่าน โอ้ ติด โอ้ คุณติดครับ
เกือบครับ
อ๋อ ไม่ติด
ไปแดกนี่มึง เฮ้ยสัตว์ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
โอ้
อย่ายิงครับอย่ายิงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เอาครับไม่เอา
อยู่บ้านหลังไหนครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
คุณอยู่บ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปยิงให้ครับ ผมใกล้ถึงแล้ว อย่าอย่ายิงนะครับ เดี๋ยวมันจะยิงคุณตาย เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันครับ
นี่ครับ
โอเคครับ
โอ้ดีนะนี่ประเทศไทยพูดได้ โอ้ยสัตว์กูตกใจ
เฮ้ยอย่ายิงครับ อย่ายิง
ใครเลย
เจมเจมใส่เสื้อสีอะไรครับ
ไม่ได้เสื้อ
ผมมาแล้วครับ
คนไหนครับคนไหน
ผมอยู่ข้างทางนี้ครับ
ตรงไหนครับพี่
ผมยิงตายแล้วครับ
โอ้สุดยอดมากครับ ขอช่วยใช่ไหม
ใครครับ
เดี๋ยวผมลอยช่วย
อุ้ยตาย ไอ้สอง อ้าวมันตายครับคุณคุณวิ่งขึ้นทางนี้ครับมันจะเจอบ้านผมทางนี้ครับ โอเคครับขึ้นไปบนเขา
เฮ้ย ผมโดนอะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยวผม คุณคราฟดีครับแบนเดดครับ
ไหนครับแบนเดต
เลื่อนเลื่อนครับ
ไหนครับ นี่
เลื่อนไปอีกครับนั่นครับ
อ่า โอเคไป
ครับ
ห้าสี่ สามสอง
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาหาที่หลบไปครับบ้านผมอยู่ข้างบน
โอเค
ไม่ถึง
ตัวไหนครับเฮ้ยเหี้ยหมา
เดี๋ยวผมกำลังวิ่งลงไปครับผมอยู่บนเขา
เอ่อตอนนี้ผมอยู่ณ ริมชายฝั่ง
ผมบอกแล้วครับผมกาก
อีกสองนาทีให้ผมคิด
มาแล้วจ้า
ไหนครับ
แป๊บหนึ่งครับผมกำลังวิ่งบนเขามาครับ
ตอนนี้ผม
ไอ้ว่าคุณไม่ได้ยินแต่ไม่เชื่อ
<laughs> เอ่อ อยู่ตรงไหนครับ
โอ้โอ้อยู่บ้านเหล็กครับ บ้านคุณรอตรงนั้นครับเดี๋ยวผมวิ่งไปหา อะไรครับประกาศเซิร์ฟสาม
ประกาศ
จะทำการ ห้านาทีอ้าวสวยแล้วครับ
เราก็ดูสิ เดี๋ยวรีบไปวางดีกว่าวางวางไว้ข้างๆกันก็ได้พี่มีอะไรไหม
คุณครับที่นอนแล้วครับ
ผมพานะครับ
นี่ครับผมอยู่นี่ครับ โอ้กว่าจะได้เจอกันไอ้บ้าเอาฉันเหนื่อยเลย
เอาวางที่นอนไว้ก่อนไหม
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับตามมาครับ
เร็วครับอีก
แล้วอีกหนึ่งนาที
ใจเย็น ใจเย็นเอ้ยเย็นเย็นครับ
รายชิบหาย
เฮ้ย สีแดง
ต้องสนใจครับยิงทิ้งครับ
ยอด
ยี่สิบอีกห้าวินาที
ตามมาครับก็จะถึงบ้านแล้วครับ
พี่ดอกไม่ทันเนี่ย
ไปแล้ว
ขึ้นยากอย่างวะ
สองทุ่ม สี่สี่ สี่ทุ่ม
วางตรงนี้ไหม
ดูครับวิ่งตามมาเรื่อยๆครับจะถึงแล้ว
โอ้ผมแซงนะครับเฮ้ยหลุดเฮ้ย
คุณวิ่งคุณคุณวิ่งเอ่อจำมา
นี่ใช่ไหมผมถึงแล้ว
ไม่ครับ
นี่
อ้าวคุณอยู่ไหนครับ ดีแล้วครับ อ้าวบ้าอ้าวงั้น ตัดคลิปก่อนครับ